สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างสื่อ เกี่ยวกับ วิชาเลขาคณิตวิเคราะห์ของชั้นม สี่ นะครับ ในเรื่องราวต่อไปนี้ก็จะพูดถึง การสร้างสื่อเกี่ยวกับการหาจุดกึ่งกลางของจุดสองจุดนะครับ โปรแกรม GeoGebra เนี่ย ถ้าเราคลิกที่ View เนี่ยมันจะมีกราฟิกให้ใช้อยู่สองอัน อันหนึ่งเปิดแล้วนะฮะเนี่ยเกี่ยวกับกราฟิก มีอีกอันหนึ่งนะเราลองใช้เปิดดูนะครับ อันนี้เป็นกราฟิกที่อันที่สองนะครับ ก็ ไอ้นี่เป็นเป็นอันที่เราสามารถเลื่อนตามความพอใจได้นะครับ ทำไมก็ให้ มาเยอะแยะเลยนะครับ ให้ใส่มาเยอะแยะมาก นะครับ เราก็ อืม เดี๋ยวผมก็ทำนี่กัน เขาให้ใช้ในส่วนของที่เป็นอ่า algebra อันหนึ่งนะครับ Geo Geometry ก็เลขา Gebra ก็ algebra เพราะนั้นเราจะใช้เลขาคณิต ช่องหนึ่งนะแต่เอากราฟิกสองไว้ทางนี้ก็ได้ จริงๆไว้ตรงนี้ก็ได้ครับทางขวานี่นะสับกันได้นะครับ อันนี้ก็ algebra ก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์ การแสดงสมการ จะเริ่มตรงนี้เราก็เป็นเลขา นะครับ การเซตสีของพื้นนี้เราก็เราคลิกนะเราคลิกขวาดูนะครับ กราฟิก อาจจะมีตรงนี้แล้วเราเซต preference ไว้ตรงนี้นะ ถ้าคลิกตรงนี้ก็แสดงว่าเซตพื้นของกราฟิกที่หนึ่งคือตรงนี้มันเป็นสีขาวอยู่ก็ดู อ่าดูตรง basic ดูพื้นนะครับเดี๋ยวแกกลายเป็นสี เป็นสีขาวอยู่เราก็สามารถเซตเป็นสีพื้นๆเนี่ยตรงนี้สีนวลตาดีนะครับ แกก็เป็นเหมือนกันนะครับ กลับได้เหมือนกันเป็นสีขาว ส่วนหนึ่งถ้าเป็นเลขาคณิตนะฮะตรงนี้เราก็คลิกขวา สร้างกิจขึ้นมา ส่วนอันนี้จะเป็น ส่วนแสดงที่เป็นพีชคณิต เราก็เอาเก็บ พวกกริดพวกแกนมุมฉากไว้นะนะครับ การการแสดงผลเนี่ยมันจะแสดงทั้งรูปเลขาคณิต แล้วก็แสดงผลทางด้าน พีชคณิตด้วยนะครับ มันจะลิงก์ต่อกัน สมมติว่าผมจะดูสร้างจุดสองจุดนะวิธีการทำ จะสร้างเลขาคณิตไว้ตรงซ้ายนะครับ เรามาดูกราฟิก กราฟิกนี้คือเป็นเกือกม้านี่คือการอยู่ของจุดว่าจะมีลักษณะอย่างไรนะลองใส่จุดหนึ่งจุดนะครับ ก็ ทำแต่ละครั้งกด escape ครั้งนะครับมันจะเป็นรูปอย่างนี้นะฮะ ก็เราก็สร้างไว้ตรงนี้นะครับ Fit to grid Fit to grid นี่หมายความว่าถ้าเราลากไปเนี่ยมันจะกระตุกกระตุกตามจุดตัดของ ของ grid หรือตารางนะครับ มันจะไม่ไปกึ่งกลาง ถ้าเป็น automatic นะเราจะกด ถ้าเป็น automatic เนี่ยมันจะเนียนไปนะครับ เป็นทศนิยมสังเกตให้จะเป็นทศนิยมนะจุดนะ เต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเราใส่ เป็น Fit to Grid Snap to Grid ก็คือมันดูดเข้าไปหานะ ก็คือตรงนี้เราใส่ตรงนี้จุด A หนึ่งจุดมันจะขึ้นมาตรงนี้จุด A ต่อไปก็ใส่ไว้จุดจุด B นะครับ จุด B นะ จุด A อย่างนี้จุด B อย่างนี้ทีนี้ถ้าจะให้เด็ก เห็นพิกัดถ้าอ่านพิกัดตามจุดได้ถูกต้องนะครับ ก็อาจจะทำอย่างนี้ก็ได้เราก็เอา ป้ายหรือ label เนี่ยเอาตัว A เนี่ยออกนะแล้วไปที่ show label แล้วก็ออก B ก็ show label ออก นะครับ แล้วเราไปทำเองนะทำวิธีการทำเองก็ทำอย่างนี้นะครับ ไปที่ตัวอักษร A B C แล้วก็คลิกกลางหน้าจอหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็ไปที่ Object ตรงนี้นะครับตัว A นะครับมันจะเป็น edit ตรงนี้นะเป็น A ตรงนี้จะเป็นตัวเลขขึ้นมาให้เลยนะถ้ากดโอเค จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวอักษรนี่เป็นเราสามารถปรับสีได้นะครับปรับสีได้ เป็นสีน้ำเงินนะฮะ พื้นอักษรอาจจะเป็นพื้นสีขาวก็ได้นะ คลิกตรงนี้นะแล้วพื้นสีขาวนะมาติ๊กคลิกก่อน คลิกก่อนนะครับ ไปคลิกตรงนี้นะครับ ทำพื้นสีขาวนะครับมันเป็นพื้นสีขาว ทีนี้เวลาลากเนี่ยมันไม่ไปตามนะเราอาจจะให้มันวิ่งตามจุดก็ได้นะครับวิธีการทำนำอย่างนี้นะครับ คลิกขวานะครับแล้วก็ลงไปที่ Object Property ไปที่ Position หาตัว A ให้เจอนะครับใส่ตัว A ลงไปนะครับโอเคเรียบร้อย จุดนั้นก็จะวิ่งตามจุดเห็นไหมครับ จุดนะครับอีกอันนึงก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ไปที่จุด ไปที่ เอ บี ซี คลิกนะครับ แล้วก็ไปที่ Object Object ชื่อ B นะครับ ก็โอเค ก็จะอยู่ตรงนี้นะเราตั้งไว้ยังไงมันจะเป็นตาม เราก็คลิกขวา คลิกขวา ไปที่ Property นะครับ แล้วก็ไปที่ Position หาจุด B ให้เจอนะครับ มันก็จะวิ่งไปตามจุด B นะครับคลิกหน่อย การสอนพิกัดเนี่ยสมัยก่อนเราต้องวาดแกนมุมฉากบนกระดานดำนี่สะดวกมากนะ นะลบสามไปลบสามหน่วยทางซ้ายลงมาหนึ่งหน่วย <coughs> ส่วนเราจะหาจุดกึ่งกลางใช่ไหมครับเราก็สร้าง สร้างตรงนี้นะครับสร้างจุด ปึ๊บ นะครับเราคลิกตรงนี้ทีคลิกตรงนี้ทีจะเกิดจุด C นะครับ จุด C นี่เราอาจจะทำแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ แต่เราจะใช้วิธีการคำนวณนะครับวิธีการนะครับเราจะทำอย่างนี้นะครับ สูตรหาจุดกึ่งกลางนะครับ เป็นที่ทราบในการพิสูจน์เนี่ยเนื้อหาคอนเทนต์เยอะแยะมากมาพิสูจน์ทฤษฎีที่คณิตศาสตร์เนี่ยมัน ไม่ทันนะฮะชั่วโมงหนึ่งไม่พอนะมีเวลาเรียนสี่สิบคาบ ต่อภาคเรียนก็ลำบากมัน แค่พิสูจน์ทฤษฎีก็ชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะครับเพราะนั้นเราจำก็ใช้บ่อยๆนะจะเห็นเกิดทักษะนะครับวิธีการทำก็คือสูตรแล้วก็เราสามารถทำไปยังไงนะฮะ เราก็พิมพ์ว่าการ ครับการ หาจุด กึ่งกลาง หรือว่าเขียนนะ จงหานะเป็นโจทย์ก็ได้ฮะโจทย์ ทีนี้ถ้าเราคลิกตรงเนี้ยนะเราต้องต้องเว้นวรรคมันไม่เว้นวรรคให้นะเราจะเว้นวรรคด้วยการไปที่ตรงจุดนี้แล้วไปที่ space นะเป็นเครื่องหมาย backslash และ semicolon มันจะวรรคหนึ่งครั้ง ครับ อีกทีหนึ่งนะครับมันจะฉีกออก space นะมันจะห่างนะสองสองตัวอักษร กึ่งกลาง ของจุด ของจุดแวกวักวักวัก จุด A นะครับจุด A ชื่อว่าจุด A จุด A นี่จะใส่คู่อันดับไม่ได้นะเราต้องเอา object A มาใส่นะฮะไปตรงนี้จุด A หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็วรรคนะครับ และ และจุด และจุด B จุด B นะครับ จุด จุด B แล้วก็หา Object มาใส่ นะจุด B ก็โอเคนะครับจะเกิดรูปอย่างนี้ นะครับ ตรงนี้แล้วก็บีบไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็สามารถลดขนาดได้นะคลิกตรงนี้ คลิกขวา ก็ได้นะครับ อย่างนี้คลิกขวาก็ได้ไปที่ text นะ medium เราอาจจะลงมา small ก็ได้ เล็กไป เล็กไปเราอาจจะไปที่ custom ก็ได้ ตอนนี้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะ ร้อยยี่สิบ นะโอเค แล้วก็โอเคครับนะ อยากจะได้พื้นไหม นะไว้พื้นอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันอ่ะคลิกแล้วก็ไปที่กราฟิกตรงนี้นะยึดติดไว้แล้วก็ปักหมุดไว้ทำไมต้องปักหมุด เพราะว่าไม่ปักหมุดถ้าเราใช้ลูกกลิ้งเนี่ยมันจะมันจะซูมเข้าซูมออกวิ่งตัวหนังสือมันจะวิ่งเกะกะนะครับ อ่า วิธีการทำก็ทำสูตรนะครับ สูตร สูตร อันนี้จำสูตรนะฮะเราจะไปใช้ข้อความเนี่ยผมจะทำด้วยความรวดเร็ว ไม่มีสคริปต์พูดนะผมพูดไปเรื่อยนะครับ ก็สูตร <coughs> x bar ก็คือถ้าเป็น wording ไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องไปสนใจนะเอาวิธีการไงสูตร x bar นะ x bar x bar แล้วก็มาที่ตรงนี้นะ accent เนี่ย x bar อยู่ตรงนี้ไหม x bar เห็นไหมครับมันจะเป็น x bar สูตร x bar เท่ากับ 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 นะครับแล้วกลับ ไปตรงนี้นะเศษส่วนเราต้องรู้โครงสร้างนะเศษส่วนนะ ตรงนี้นะครับ ก็ x นะครับ underscore นะเราพิมพ์นะตรงเลขแปดไทยนะ กดชิปนะ underscore หนึ่ง นะจะห้อยอย่างนี้นะครับ แล้วก็บวก x underscore สองนะครับ ก็จะเป็น x หนึ่ง x สองส่วนสองนะครับ แล้วก็ทำปึ๊บ ไว้อย่างนี้นะครับ อีกอันหนึ่งเราก็ทำนะ y นะครับ y ก็ไปที่ accent เมื่อกี้ <coughs> ตรง x เหมือนกันนะครับ แต่จะเปลี่ยนข้างในนี้เป็น y ซะ y เท่ากับ ก็ไปที่เศษส่วนนะเราต้องรู้โครงสร้างของพีชคณิตนะครับอ่ะเป็น y ใช่ไหม y underscore หนึ่งบวกเนี่ยสะดวกนะฮะ มันแสดงผลยังไงก็ช่างมันแต่เราดูที่แสดงผลข้างล่างนะครับ y สอง y underscore สอง นะครับส่วนสองนะครับ ส่วนสอง ก็เป็นอีกอันหนึ่ง ก็ตรงนี้ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ปักหมุดกึ๊บ ปักหมุดอย่างเงี้ยไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับปักหมุด ปักหมุดล็อกปักหมุดล็อกปักหมุดล็อกให้หมดนะครับ โอเคไหมครับ อ่าเรามาดูกัน วิธีการเราจะเอา x หนึ่ง x สอง เอามาจาก x หนึ่งก็คือตรงหนึ่งใช่ไหมของนั่งของ a แล้วก็ลบสามของ b วิธีการทำนะเราทำอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งพูดอะไรนะครับ ก็ ตรง x x หนึ่งเนี่ยเราพิมพ์ตัวแปรไปเลย x หนึ่งนะ x หนึ่ง x หนึ่งกับ x underscore หนึ่งตัวละตัวนะครับ x หนึ่งเท่ากับ พิมพ์อย่างนี้นะ x แล้วก็วงเล็บ a นะครับหมายถึงตัวค่า x ของตัวจุด a นะครับแล้ว enter มันอยู่ตรงนี้นะตรงนี้เป็นหนึ่งเห็นไหมครับ ต่อไป x สองนะครับพิมพ์ x สองนะครับ x สองเท่ากับ x ของจุด b พิมพ์อย่างนี้นะครับสะดวกไหมครับ นะดีกว่าหลายโปรแกรม นะต่อไป y หนึ่งก็คือ ค่า y ของจุด A นะครับ ต่อไป y สองนะครับ ก็คือค่า y ของจุด B พิมพ์อย่างนี้แหละครับวงเล็บเปิด นะวงเล็บเปิด b ฮะเป็นตัวเลขเห็นไหมตัว a ก็นี่ x หนึ่งนะฮะ x หนึ่ง ก็ b อย่างเงี้ยนะ ก็แทนค่าวิธีกันนะแทนค่าก็เป็นคลิกนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ accent x bar ใส่ x ลงไปเท่ากับ อ่า accent อ๋อขออภัยเดี๋ยวก่อน เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นบวกต้องต้องเป็นลบเนี่ยมันต้องใส่วงเล็บใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นลบเราต้องใส่วงเล็บให้เขา นะครับตรงนี้ถ้าเป็นลบต้องใส่วงเล็บเดี๋ยวเครื่องหมายจะซ้อนกันแต่ตัวหน้าไม่ห่วงห่วงแต่ตัวหลังถ้าเกิดเป็น x สองเป็นลบห้าเงี้ยยุ่งเลยบวกลบห้า ลบตีกันเราก็ต้องสร้างสมการสร้างเงื่อนไขมา if นะครับ if พิมพ์อย่างนี้นะเอาให้เป็น x ตั้งชื่อ x หนึ่งศูนย์นะครับเป็นตัวแปร x หนึ่งศูนย์นะครับ เท่ากับ if มันมันคือต้องเป็นตัวเป็นเลขตัวสองใช่ไหม x สองศูนย์แล้วกัน x สองศูนย์มาจาก if นะความ if นี่ if x สอง if x สองเป็นลบนะน้อยกว่าศูนย์นะ ให้เขาใส่วงเล็บให้อย่างนี้นะ วงเล็บ ในเครื่องหมายพูดวงเล็บ อย่างนี้นะ แล้วก็บวกนะฮะบวกนะบวก x สอง แล้วก็บวกวงเล็บในเครื่องหมายคำพูดอย่างนี้นะ เสร็จแล้วนะครับอันนี้หมายถึงว่าถ้าถ้า x สองก็คือตัวนี้ถ้า x สองเป็นลบอย่างกรณีเป็นลบสามเนี่ย ให้ใส่วงเล็บข้างหน้าวงเล็บข้างหลังแต่ไม่เช่นนั้นแล้วก็ให้แสดงผลไปเลยก็คอมมาแล้วก็เป็น x สองเฉยๆนะครับคือหมายความว่าถ้านอกเหนือจะไม่เป็นไม่เป็นลบก็ใส่ไปเลยนะครับก็ enter มันจะไปอยู่ตรงนี้แบบเป็น text อันนี้เป็นหลอกหลอกเขา ต่อไปตัว y สองเหมือนกัน นะวิธีการพิมพ์ใหม่เราก็ไม่ต้องพิมพ์มาตรงนี้นะครับ คลิกเอาของเนี่ยสมการนี้มาใช้นะครับเป็น y สองศูนย์เปลี่ยนเปลี่ยนนะ ถ้า y สองน้อยกว่าศูนย์ <coughs> ขอไปครับ ให้ทำไปเนี่ยใส่วงเล็บ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่วงเล็บใส่เป็น y สอง enter เลยครับมันจะเป็น text ที่ ตรงนี้นะฮะเป็น x สองศูนย์เป็น y สองศูนย์จะเป็น text นะฮะเอาละทีนี้เราจะมาใช้นะฮะ ส่วนจะมาเกิดตรงนี้อะไรก็ไม่ต้องสนใจคลิกขวา show object จะไปลบนะไม่ต้องลบลบจะหายไปเลย หายไปเลยตรงนี้นะครับแล้วมาคลิกตรงนี้นะครับ อ่า x นะครับ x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  แทนค่าเลยนะครับเกิดถ้าใครถนัดก็ ไปทำเองนะครับเท่ากับเศษส่วนนะครับ เศษส่วนเศษส่วนเศษส่วนมาตรงนี้นะครับ ตัว a นี่ก็จะเป็น x หนึ่งคืออะไรล่ะ x หนึ่ง x หนึ่งก็คือ x หนึ่งใส่ไปเลยนะครับแต่อย่าไปพิมพ์นะ เอามาใน object x หนึ่ง x หนึ่งบวกนะหมายบวกไป หนึ่งบวก x สองศูนย์ก็บวก x สองศูนย์ก็ไปหา object มา x สองศูนย์มาใส่ฮะสวยงามนะฮะตรงนี้เป็นสองโอเคไหมครับ สองเสร็จแล้วก็โอเคนะครับสวยงามนะครับตรงนี้ ปักหมุดเลย นะครับต่อไปนะครับทำอีกอันหนึ่ง ไปที่ text คลิกมาคลิกไป accent y ใส่ y ตรงนี้นะครับ ฟังไม่ทันก็เปิดรี วิดีโอดูเอานะครับเป็นเศษส่วนนะครับเศษส่วน เศษส่วนอ่าตรงนี้ก็เป็นอะไรล่ะ ตัวหน้าก็เป็น y หนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ y หนึ่งก็มาอย่าไปพิมพ์เองนะพิมพ์เองไม่ออก เป็นเลขสองบวกด้วย บวกด้วย y ยี่สิบซึ่งเป็น text นะครับ y ยี่สิบ บวกด้วย y ยี่สิบ y ยี่สิบมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเลขสองนะครับ โอเคครับได้แล้ว ตรงนี้เขาล็อกแล้วให้อัตโนมัติเลยแล้วก็คลายก่อนนะครับมาแล้ว ล็อกปักหมุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับตรงนี้ก็ได้เป็น ค่าตรงนี้นะครับเราทำอย่างนี้เลยนะตัวนี้คืออะไรเอ่ยตัวนี้คือ x หนึ่งตัวนี้ x สอง หารด้วยสองนะครับ x หนึ่ง บวกนะเพื่อดูได้สังเกตดูฮะเราจะตัวแปรบวกกันเลยนะ x สอง enter ตู้มนะฮะตัวนี้บวกตัวนี้ได้ x สองนะครับ ก็เราก็พิมพ์ใหม่นะครับ x นะครับ ไปที่ accent x เท่ากับ เศษส่วนใช่ไหมครับเศษส่วนเศษส่วนเศษส่วน ตัวอะไรล่ะข้างบนนี่คือผลบวกของ x หนึ่ง x สอง ใช่ไหมครับเราก็ใส่ ตัวอะไรที่ผลบวกก็เปิดลบสองนะครับ ดูความมหัศจรรย์ของ GeoGebra นะ เป็นอะไร เอ สอง ใช่ไหม ตัวอะไรตัว A นะฮะใส่ตัว A ลงไปตัวนี้คือตัวนี้ นะครับจะเห็นเป็นลบสองตัว B ก็เป็นเลขสอง นะครับ ได้แล้ว อันนี้ทำดีกันไปอีกอ่ะ ช่างก่อนเอาอีกอันนึงก่อน ปูมเป็น y นะครับ accent y y นะครับ y เขา y มานี่ y เท่ากับ เศษส่วนเศษส่วนเศษส่วนอ้าวยังไม่ทำ เราก็เอา y หนึ่งกับ y สองบวกกันเลยไม่ต้องมาผิดเนี่ยตามแรกเลยฮะ y หนึ่งบวก y สองครับ enter นะครับ เป็นตัว b ฮะผลบวกของ y หนึ่งกับ y สองบวกกันได้หนึ่งนะครับเป็นตัว b โอเคครับ เราทำเป็นเศษส่วนนะฮะ ทำเป็นเศษส่วน ผลบวก จากบรรทัดนี้นะฮะนี่บวกนี้ได้ตัวได้ตัว b นะฮะอย่าไปพิมพ์นะครับ มาเอา object ตัว b ใส่ลงไปคือเลขหนึ่งใช่ไหมนี่เป็นเลขสองเหมือนเดิม นะครับ นะ แล้วก็เราก็แก้ถ้าตรงไหน ตรงนี้เราก็คลายเพื่อจะจัดตำแหน่ง ลองดูนะจัดระยะมีศิลปะหน่อย คลายออก อาจจะเอาให้เครื่องหมายเท่ากับตรงกันก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว ก็ปักหมุดนะปักหมุด ปักหมุดปักหมุดนะครับ ก็ตรงนี้มีการตัด การตัดนี่ท่านก็สามารถหา a ฮะตรงนี้หาค่าได้เลย แต่เวลาใส่เนี่ยวิธีการง่ายๆนะฮะเพื่อจะตัดแล้วเนี่ยเราก็ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ มีคำว่าอย่างนี้นะฮะ fraction พิมพ์ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า fraction คือถ้าตอบเป็นเศษส่วนก็เศษส่วน fraction text นะ ใส่ number number ก็คือเกิดจากลบ a ได้ a เฉยนะ ตรงนี้พิมพ์ได้นะ แต่ถ้าใน text นะเราพิมพ์ไม่ได้ a หารสองนะครับ a หารสอง fraction text ก็เป็นตัวนี้ฮะ เป็นลบหนึ่งใช่ไหม ก็คือตัวนี้ หารตัวนี้ได้ลบหนึ่ง อันนี้เราไม่ใช้นะคลิกขวาก่อน ไม่เอานะครับ เป็น text เนี้ย เป็น text สิบนะฮะแต่ไม่ได้นะ ต่อไป b หารด้วยสองนะฮะ ตัวนี้ผลนะ ตัวนี้หารนี้หารด้วยสองทำไปด้วยฮะทำไปด้วยเผื่อเป็นตัวเลขอื่น โปรแกรมไม่ได้รันได้เลย fraction นะ fraction อ่า เป็น b นะฮะ เป็น b หารด้วยสอง b หารด้วยสอง นะฮะ b หารด้วยสองเป็น text สองนะครับ นะตรงนี้เราก็ใส่นิดนึง ตรงนี้เราก็ลบไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ลบนะฮะโชว์ออกนะ ก็ ตัวนี้ก็เป็น x x accent x accent เท่ากับ เท่ากับอะไรมาใส่ เมื่อกี้ text สิบใช่ไหมเอา text สิบมาใส่ก่อน ต้องดูต่อเนื่องนะครับดูไม่ต่อเนื่องก็อีกอันหนึ่งก็ ใส่คอมมานะครับ แล้วก็วรรค ถ้าก็ใส่ลาเทคแล้วมันจะวรรคไม่ได้ แล้วต้องใส่ space ลงไป ใส่ไปที่อันก็ได้นะครับ เป็น y y accent y เท่ากับ เท่ากับอะไรอ่ะ text text สิบเอ็ดนะฮะ แล้วก็พิมพ์ text สิบเอ็ดนะ text สิบเอ็ดปื้มได้อย่างนี้นะฮะ นะครับ อันนี้เราก็คลายออกก่อน ตรงนี้มาจิ้มนี้จิ้มตรงนี้ แล้วก็คลายก่อนถ้ามันขยับไม่ได้ก็ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ครับขั้นต่อไปนะครับก็ตอบเป็นจุดนะสรุปนะสรุปก็คือตัวนี้ก็เป็นอ่า text text อะไร text สิบ text สิบเอ็ด วันนั้นก็บอกจุด ก็พิมพ์ว่า จุด กึ่งกลาง กลาง จุดกึ่งกลาง ถ้าพูดไม่มีสคริปต์นะว่าไปเลย ของ จุด วรรคซะหน่อยนะครับ คือวรรคได้อย่างเงี้ยเนี่ยวรรคได้แต่ถ้าใส่ตรงนี้มันวรรคไม่ได้นะใส่สเปซ จุด A นะครับจุด A วรรคหน่อยนะครับ และ และ วรรคหน่อย B วรรคหน่อย ภาษาไทยคือ วรรคหน่อย ใส่วงเล็บตรงเนี้ยตรงนี้ใส่วงเล็บตกแต่งทำบ่อยๆนะแต่ห้องนะ ตัวแรกคืออะไรตัวแรกคือ text สิบใส่ text สิบลงไปครับ ใช่ไหมจะเป็นรอบหนึ่ง อันนี้ยืดได้นะครับยืดอย่างท่านยืดได้ ก็ วรรคหน่อยนะต้องวรรคทีหนึ่ง text อะไรอ่ะ text สิบเอ็ดหา text สิบเอ็ดมาใส่ ใส่แล้วปิดวงเล็บ โอเคครับ นี่ครับ ปักหมุดน้อยนะครับ คือถ้าไม่ใช่ตรงนี้ถ้าถ้ามันต้องการเอานี่ออกพอเสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ นะปิดตรงนี้ ครับ อันนี้อาจจะ ลากส่วนของเส้นตรงนะลากส่วนเส้นตรงจะได้เห็นว่าจุดจุด C นี่อยู่บนเส้นตรงพอดีไว้กึ่งกลาง นะครับตรงนี้เราเปลี่ยนจุดเป็นสีแดงก็ได้นะกราฟิกตรงนี้ เป็นจุดเป็นสีแดงก็ได้นะครับ จุดนี้เราสามารถแต่งได้ให้ใหญ่ก็ได้นะครับจุดใหญ่อย่างนี้นะครับ ข้อดีของของโปรแกรมตัวนี้นะฮะที่เขาให้มาสองกราฟิกเนี่ยมัน GeoGebra ก็คือต้องการให้แสดงเห็นว่า แสดงเรขาคณิตก็ได้แสดงพีชคณิตก็ได้นะจะเป็นตัวอย่าง อาจารย์ลองดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเราลองลากจุด A เนี่ย ถ้า snap to grid นะถ้าลากจุดเนี่ยลองดูฮะมันเป็น dynamic นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับจุดศูนย์ศูนย์พอดีเห็นไหมนะจุด ลบสามสี่นะฮะหน้าบวกหน้าหารสองนะ ได้ศูนย์หลังบวกหลังหารสองได้ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นะ อะลองดูจุดนี้ นะฮะ ก็จะเป็นสื่อการสอนได้สุดยอดนะการไม่ต้องคิดเสียเวลามาก ไม่ต้องมาคิดอะไรมากนะไม่ต้องมาลองฟังคงฟังก์ชันไม่ต้องพูดนะง่ายๆครับ นะครับลองเล่นดูครับโปรแกรมนี้สุดยอดจริงๆลองเล่นดูครับ โอเคครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ